ดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆ
แฟนก็ ติดตามเยอะแล้วก็ชื่นชอบซีรีส์ของพวกเราครับ หลังจบโปรเจกต์นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวมีครับ เดี๋ยวมีก็ต้องรอติดตามกันแบบเขาเรียกว่าเป็น new arrange เฉยๆก็คือมาเอาเพลงมาทำใหม่ให้มันเข้ากับซีรีส์แค่นั้นเองครับ มีความกดดันในจุดนี้ว่าเป็นเพลงที่ คีย์เพลงมันสูง แล้วเราไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพขนาดนั้น มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้ปะวะ แต่สุดท้ายก็เขาก็ยอมทำให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะร้องออกไปได้ เราไม่ใช่นักร้องอาชีพอะ ร้องเพลงจนจะเป็นลม
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหาย
ข้างหลังก็จะไปกันไม่ได้แล้ว บีบเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาหน่อย เขาเดินมาไม่ได้เขาเดินมาไม่ได้ เขาเดินมาไม่ได้ จะได้เห็นกันทุกคน เจอกันนะครับอุ้ย คิวนานมากขอบคุณที่มาหานะ ร้อนไหม ร้อนไหม แล้วเหงื่อที่หน้าคืออะไรอ่ะ
เห็นฟิล์มก็หายร้อนแล้ว เห็นฟิล์มก็หายร้อนแล้ว วันนี้พี่ฟิล์มฮอตไงเลยเหรอ